มาแล้วครับขบวน986ผ่านไปแล้วครับขบวน986ครับ ก็เป็นขบวนสุดท้ายนะครับของ วันนี้นะครับ ก็ผ่านไปแล้วครับขบวนสุดท้ายครับขบวน986ก็ FC ท่านใดเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับป๊าป๊าสตอรี่และ ช่อง ป๊าป๊าพยอมมาแล้วด้วยครับก็เป็นบรรยากาศที่สถานี ตอนเช้านะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ